เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันเห็นเลขทะเบียนรถตัวเอง ทำนายว่าดวงคุณจะดีมีโชค มีโอกาสรับทรัพย์จากการเสี่ยงโชค ช่วงนี้หากติดขัดหรือมีปัญหาเรื่องใด คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ จงระมัดระวังเรื่องความใจอ่อนที่อาจสร้างปัญหาได้ ในส่วนของสุขภาพดูไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลใจ ความรักคนโสดคงต้องรอไปก่อน เพราะในช่วงนี้ดวงเนื้อคู่ไม่เด่น แนะนำว่าพยายามลดดีเทลในการชั่งเลือกให้น้อยลงจะเป็นการดี เอาเป็นว่าในระยะนี้ก็ถือซะว่าเป็นการพักผ่อน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คนมันจะเจอคู่ เดี๋ยวมันก็เจอเอง เชื่อเหอะ ส่วนคนมีคู่ดูรักกันดี ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องหนักใจ แต่อาจต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับคู่ของคุณได้ การเงิน ด้านการเงินถือว่าดีมาก เพราะคุณจะมีรายได้ที่ค่อนข้างดี มีรายรับมากกว่ารายจ่าย คุณมีดวงเรื่องของการเสี่ยงโชค ดังนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้หลุดลอยเป็นอันขาด ส่วนด้านการงานดูเรื่อยๆ หากติดขัดเรื่องใดควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำแนะนำ สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นเรื่องของคำพูด จำไว้จะพูดอะไรต้องคิดดีๆทุกครั้งก่อนพูด เลขมงคลให้โชค 90 92 93 95 และ 99
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ